สวัสดีทุกท่านครับบูวิลิตนะครับร้านพระเครื่องหลวงปู่หมุนนะครับวันนี้มีพระเครื่องมาให้ได้ชมกันหลายรุ่นหลายแบบเลยนะครับ คลิปที่แล้วลืมหยิบนะครับลืมหยิบ 80 ปีกรมตำรวจองค์นี้ให้ได้ชมกันนะครับก็วันนี้มาให้ได้ชมกันนะครับ80 ปีกรมตำรวจองค์นี้นะครับเป็น3กษัตริย์นะครับสภาพนี่เดิมๆแล้วก็สวยดีมากๆนะครับดูฮะจมูกโด่งแหลมเปรียบเลยนะครับนี่ฮะเส้นคอมีนะครับอาจจะไม่ได้แบบว่าเส้นลึกจัดหนาแบบขนาดเรียกว่าหนาๆ 3-4 เส้นไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็เรียกว่าเอาว่าสภาพโดยรวมเนี่ยเรียกว่าสวยนะครับนี่ฮะแบบนี้ 3K เดิมๆเลยนะครับนี่เพื่อนๆท่านใดที่มองหาอยู่นะครับหรือว่าพี่ๆท่านใดอยากได้ไว้บูชาดูครับจมูกดีจมูกเดิมคือเท่าที่เรามองเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยมองเหมือนจะขุ่นๆหน่อยเนื่องจากพลาสติกเนี่ยอาจจะมีการผ่านการใช้งานมาบ้างเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าเอาว่าเรื่องสภาพพระเนี่ยสวยเลยนะครับเรียบร้อยดีนะครับนี่ฮะ 3K ที่สวยๆเลยนะครับแล้วองค์นี้เนี่ยเต็มฟอร์มทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับเก็บรักษาได้ดีมากเลยนะครับ นี่ฮะ ดูกันชัดๆก่อนนะในส่วนขององค์พระนะครับดูกันชัดๆก่อน นี่ฮะแล้วทองนี่เลี่ยมแบบหนาเลยนะครับ 20,000 กว่า 30,000 นี่เอาว่าแถวแถว 30,000 นี่ตอนนี้สั่งใหม่นี่ต้องแถวแถวนั้นต้องได้นะครับ ลงยาไข่ปลาข้างแบบหนานะครับ นี่ ใครที่อยากได้หลวงพ่อโสธรไว้บูชานะครับนี่ฮะ จัดไปได้เลยนะครับพร้อมทองหนาๆพระแบบนี้โซนสวยๆแบบนี้ก็10,000 กว่าบาทแล้วนะครับ ผมเปิดไปในราคา 42,000 บาทครับ ชอบโทรมาปิดได้เลยนะครับพระสวยๆสภาพเดิมๆแล้วดูทองครับ สีสดนะครับ งานดีเนี่ยดูง่ายๆเลยนะครับสีทองเนี่ยเขาจะสดนะครับแล้วก็งานที่เรียกว่า ไม่ผสมนะครับหรือว่าผสมน้อยๆเนี่ย คือเนื้อทองเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับก็จะทำให้เห็นได้ว่าเนื้อของสีทองเองเนี่ยจะสุกแล้วก็เป็นงานที่ดีนะครับดูการแกะลายขึ้นลายงานทรงประเภทนี้ต้องบอกว่า ไม่ถูกแน่นอนครับนี่ฮะใครชอบก็โทรมาปิดได้เลยนะครับนี่สำหรับคลิปแรกนะครับองค์แรกของวันนี้นะครับมาถึงองค์นี้บ้างครับ วันนี้นะครับเปิดแบ่งๆเลยนะครับเป็น เรียกว่าฉลองพัดยศปี 2521 นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับนวะนี่ 5 6 หมื่น 7 หมื่นนี่สบายๆเลยนะครับวันนี้ทองแดงเอาแบบนี้ครับ เอาแบบนี้ครับนี่ฮะ นี่นะครับมีโค้ดดาวอยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะเดิมๆเลยนะครับพร้อมเลี่ยมทองนะครับ แบ่งๆไปบูชาเลยนะครับพร้อมจัดส่งให้นะครับ 10,000 บาทถ้วนๆนะครับนี่ฮะ ด้านหน้าด้านหลังนะครับพร้อมเลี่ยมทองพร้อมบูชาเลยนะครับ ทันหลวงปู่โต๊ะแน่ๆนะครับแบบนี้ปี 21นะครับนี่ฮะ ก็อาจจะเป็นพระที่เรียกว่าราคายังไม่แพงนะครับวันนี้นำมาแบ่งปันให้เรียกว่าพร้อมทองใครอยากได้โทรมาปิดได้เลยอยากได้เท่าไหร่แลกเปลี่ยนสดผ่อนจำนำได้หมดเลยนะฮะนี่ฮะ นี่ให้ดูนะครับความสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับขององค์พระนะครับ นี่ หลวงปู่หมุนผมเองก็ยังรับเช่าอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับนี่ฮะใครมีก็สามารถที่จะส่งมาได้นะครับ ใครอยากได้ผมก็มีแบ่งให้นะครับมีหลายรุ่นหลายแบบมีให้ทุกราคาเลยนะครับ มาถึงอีกหนึ่งองค์นะครับในส่วนของเหรียญเกจิอาจารย์ยอดนิยมนะครับเหรียญหลวงพ่อเนื่องนะครับรุ่นแรกนะครับโคตรณสังคตินะครับนี่ฮะ เดี๋ยวผมให้ดูความเรียบร้อยก่อนอันนี้มีจานด้วยนะครับนี่ฮะ จะเห็นรอยจานอยู่นะครับ นี่ฮะ เนี่ยครับมีจานด้วยนะครับนี่ ก็ถือว่าเป็นปีลึกเลยทีเดียวนะครับหลวงพ่อเนื่องนะครับรุ่นแรกปี 2511 นะครับถือว่าเป็นพระที่เก่า เรียกว่าน่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับนี่ฮะสภาพเดิมๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าแทบไม่ผ่านการใช้งานเลยนะเก็บดีนะมาพร้อมเลี่ยมทองแล้วก็ห่วงเดิมอยู่ด้านนอกตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ องค์นี้นะครับองค์นี้นะครับปิดพร้อมจัดส่งให้นะครับด่วนๆเลยนะครับ เอาเท่าไหร่ดี 36,000 บาทครับนี่ฮะสภาพเดิมสภาพสวยจริงๆนะฮะ พระเปล่าๆนี่ก็ 30,000 กว่าแล้วนะครับเอาว่าพร้อมทองวันนี้เปิดแบ่งๆให้สำหรับคนที่กำลังมองหา พระเกจินะครับยอดนิยมทั่วๆไปนะครับผมเองก็มีมาอยู่เรื่อยๆนะครับนี่ฮะหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับนี่ฮะ นี่สมุทรสงครามแม่กลองนี่เองนะครับ2-3 เหรียญนี่นะครับถูกใจองค์ไหนโทรมาปิดได้เลยนะครับถูกใจโทรมาก่อนปิดก่อนได้เลยนะครับมาถึงในส่วนของ เหรียญหลวงปู่หมุนนะครับองค์นี้เป็นเหรียญรวยๆนะครับเหรียญรวยๆนะครับก็สภาพเรียบร้อยเดิมๆดีนะครับชื่อดีมีมงคลนะครับจัดสร้างในปี 2543 นะครับสภาพเดิมแน่ๆนอนๆเลยนะครับแบบนี้ครับดูฮะ มาพร้อมเลี่ยมทอง เดี๋ยววันนี้ เปิดพระในชุดเลี่ยมทองนะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดอยากได้ไว้บูชาก็สามารถที่จะเช่าแล้วก็ไปบูชาได้เลยนะครับนี่ฮะ พระเปล่าๆสวยๆเอาเรียกว่าหมื่นบวกๆต้องได้แล้วนะ นี่ครับ เหรียญรวยๆนะครับหลวงปู่หมุนนะครับอันนี้ก็จะมีโค้ดตอกอยู่คือทุกเหรียญจะต้องมีโค้ดตอกนะครับบริเวณเหนือหัวไหล่ตรงนี้นะครับก็ เพื่อนๆสามารถที่จะ เป็นจุดสังเกตได้นะครับนี่ ผิวสวยๆเลยเห็นไหมฮะ แดงๆเดิมๆเลยนะครับลมเดิมๆอ่ะว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับมาพร้อมเลี่ยมทององค์นี้เรียบร้อยทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับจัดสร้างในปี 2543 องค์นี้เอาไป 15,000 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งให้เลยนะครับรับประกันพระแท้ทุกรายการนะครับมาถึงอีกหนึ่งองค์ครับ เหรียญ หมุนเงินหมุนทอง18เม็ดบาง นี่ฮะ18เม็ดบางดูผิวก่อนนะผมให้ดูผิวด้านหน้าก่อนนะดูฮะโอ้โหดูครับ วิบวับวิบวับเรียกว่าเป็น คราบน้ำมันก๊าซลุ้งๆเลยนะครับนี่ฮะ18เม็ดบางเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นแบบไหล่ผดกับไหล่ไม่ผดผดไม่ผดดูตรงไหนฮะดูตรงนี้ฮะ นี่ฮะ ลักษณะเป็นผดๆอยู่บริเวณหัวไหล่ตรงนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับไหล่ไม่ผดก็บางคนมองดูว่าน่าจะได้ราคาดีกว่าแต่ผมว่า ไม่ได้ห่างกันเยอะครับนะฮะไม่ได้ห่างกันเยอะเราดูที่สภาพความสวยเป็นหลักนะครับนี่ฮะ ดูฮะผมให้ดูแบบหลายๆมุมเลยนะครับสะท้อนไปสะท้อนมาเนี่ยเหรียญสวยๆเดิมๆเนี่ยดูครับรับทุกเหลี่ยมมุมนะฮะดูวิบวับวิบวับหมดเลยนะฮะ สภาพแบบนี้ไม่ได้หากันได้ง่ายๆนะครับนี่ฮะด้านหน้านะนี่ด้านหน้านะครับ18เม็ดบางแล้วดูด้านหลังครับนี่ฮะ โอ้โห เนี่ยจะพลิกยังไงก็ได้นะครับคือเหรียญสวยแล้วก็เงาวาวเดิมด้วยนะฮะเป็นลักษณะลุงออกน้ำมันก๊าซโซนของสี รุ่นนี้เลยนะครับจะประมาณนี้นะครับนี่ฮะ คือถ้าเราไปเจอสีแบบนี้แล้วออกแห้งๆก็ราคาอาจจะ drop ลงไปกว่านี้หน่อยนะฮะอ่ะ นี่ฮะ เพื่อนๆท่านใดอยากได้ไว้บูชาพี่ๆท่านใดอยากได้ไว้บูชานะก็เอาเรียกว่าตอนนี้เนี่ย18เม็ดบางเนี่ยเอาว่าไม่สวยไม่สวยก็อาจจะต่ำหมื่นหน่อยนะฮะใช้คำว่าบวกลบไปได้นะครับอยู่ที่สภาพนะครับแต่ผิวแบบนี้เนี่ยแหมถ้าลบหมื่นเนี่ยมันจะไม่สมศักดิ์ศรีเอานะครับนี่ฮะแบบนี้อ่ะลองดูนะผมเปิดราคาเท่ารวยๆไปเลยนะฮะเอา 15,000 บาท ใครชอบเท่าไหร่อยากได้เท่าไหร่โทรมาพูดคุยกันนะอย่าไปคิดว่าถูกอย่าไปคิดว่าแพงดูที่พระครับถ้าสวยๆแบบนี้เนี่ยผมว่า น่าเก็บเลยทีเดียวนะฮะนี่ฮะ สวยๆนะครับอยากได้เท่าไหร่แล้วดูทองครับตอนนี้เอาว่า 4-5 พัน 6,000 นี่ต้องมีแล้วนะเนี่ยแบบเนี้ย เอาว่า 5-6 พันต้องมีนะทองราคาปัจจุบันนี้นะ อ่ะสวยๆนะครับเพื่อนๆท่านใดอยากได้ไว้บูชาก็ โทรมาได้ก่อนเลยนะครับโทรมาปิดได้ก่อนเลยอีกหนึ่งเหรียญนะครับยอดนิยมเหมือนกันนะครับอันนี้เป็น18เม็ดหนานะครับ18เม็ดหนาองค์นี้มีจานจมูกดีเลยนะครับนี่ มีจานนะครับมะอาอุนะครับจานส่วนใหญ่เนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับหรือหลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วก็ จานส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการจานของพระอาจารย์จ่อยนะครับหรือหลวงปู่อุดมทรัพย์ในชื่อปัจจุบันนี้นะครับนี่ฮะ18เม็ดหนานะครับสภาพสวยๆเลยนะครับนี่ฮะ โอ้โหสวยๆแบบนี้นะครับ ทองก็หนาๆเลยนะแบบนี้ก็เอาว่าใกล้ๆพันปลายๆเกือบหมื่นต้องมีนะครับโอ้โหดูผิวองค์นี้ครับหน้าหลังเลยนะครับลมน้ำตาลเดิมๆนะครับ เก็บดีเลยนะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับเหรียญสะอาดสวยสมบูรณ์นะครับอย่างที่บอกไปว่าเหรียญเนี่ยมีจานนะครับพิเศษหน่อยนะครับมีจาน เอาเรียกว่าน่าเก็บนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับสำหรับเหรียญนี้มีจานน่าเก็บนะครับนี่ฮะแล้วผิวสวยจมูกดีด้วยนี่ฮะทองแบบหนานะครับทองก็เอาเรียกว่าพันปลายๆน่าจะต้องมีต้องได้นะครับ ทำใหม่ไม่ถูกแน่ๆนะครับ เอา 26,000 ครับชอบโทรมาปิดได้เลยอยากได้เท่าไหร่พูดคุยสอบถามกันได้นะครับอย่าได้เกรงใจครับแลกเปลี่ยนกันสดผ่อนได้หมดนะครับ นี่ฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่หมุนเกจิอาจารย์อื่นๆยอดนิยมทั่วไปอยากจะปล่อยเปลี่ยนเป็นเงินนะครับ ทักมาได้เลยนะครับผมยินดีรับเช่านะครับแอดมาได้เลยนะครับส่งรูปภาพพร้อมราคาเบอร์โทรมาได้เลยนี่ดูฮะโอ้โหดูครับ ผิวดีทองดีนะครับผิวเดิมหน้าหลัง เรียกแชมป์ได้เลยนะครับแล้วมีจานหาไม่ง่ายนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมเข้ามาใหม่อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปของผมชมคลิปอย่างมีความสุขแล้วก็ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆครับสวัสดีครับ